สวัสดีนะครับน้องๆวันนี้พี่โซ่นะครับ <coughs> ผู้ก่อตั้งเพจทหารพาติวนะครับ วันนี้พี่ก็มา แนะนำเรื่องการจัดตารางการออกกำลังกายนะครับ ก็ เพราะว่าการสอบเข้าเตรียมทหารเนี่ยนะครับมันมี มันมีสถานีนะครับตั้ง แปดสถานีนะครับมีสถานีแปดสถานีซึ่ง น้องหลายคนจะคิดว่าโหพี่โซ่ครับมันมีตั้งแปดสถานีเนี่ยผมจะฝึกยังไงให้มันครบทั้งแปดสถานีแล้วก็จะทำยังไงให้มันผ่านทั้งแปดสถานีนะครับซึ่งพี่มีคำแนะนำดีๆอยากจะเอามาแนะนำน้องนะครับข้อแรกคือว่าน้องต้องรู้ก่อนนะครับว่าเราอ่อนอะไร นะครับรู้ว่าเรา ท่าไหนที่เราอ่อนท่าไหนที่เราแบบว่า ไม่ได้เลยอะนะครับยกตัวอย่างพี่อะพี่แบบอ่อนว่ายน้ำมากนะครับซึ่งว่ายน้ำอะเป็นหนึ่งในสถานีในการสอบเข้าเตรียมทหารนะครับก็คือว่าว่ายน้ำห้าสิบเมตร นะครับว่ายน้ำห้าสิบเมตรระยะทาง สั้นๆ ใกล้ๆนะครับถือว่าไม่ได้ เยอะอะไรมากแต่มันจะเป็นปัญหามากสำหรับคนที่แบบไม่เคยฝึกหรือไม่เคย ที่จะแบบว่า ไม่เคยฝึกไม่เคยไปเรียนว่ายน้ำมาก่อนอย่างพี่เงี้ยจะเป็นปัญหามากนะครับคือว่ายไปได้แค่ครึ่งสระ ว่ายไปได้แค่ ยี่สิบห้าเมตรอะก็แบบแทบจะจมแล้วแบบตะเกียกตะกายแล้วอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยคือข้อแรกนะครับเราต้องรู้จุดอ่อนของเราว่าเรามีจุดอ่อนอันไหนแล้วก็เร่งพัฒนาเร่งเสริมจุดอ่อนเราพี่ก็แบบ ช่วงเสาร์อาทิตย์อะเวลาจันทร์ถึงศุกร์เรียนก็ไม่ค่อยมีเวลาหรอกนะครับเสาร์อาทิตย์เวลาว่างเงี้ยก็ช่วงเย็นพี่ก็มักจะให้พ่อแม่พี่อะนะครับพาไปส่งที่สระว่ายน้ำแล้วพี่ก็ไปหัดว่ายของพี่อยู่คนเดียวนะครับหรือไม่งั้นพี่ก็ตอนที่พี่ทำตอนนั้นนะพี่ก็ search ดู YouTube นะครับท่าว่ายน้ำว่ายน้ำยังไงให้ไว ว่ายน้ำฟรีสไตล์อะไรพวกเนี้ยนะครับดูว่าเขาทำท่าทำทางยังไงแล้วพี่ก็เอาไปทำหรือบางคนอาจจะอ่อน ดึงข้ออาจจะดึงข้อไม่ขึ้นอะไรเงี้ยเห็นไหมน้องก็ต้องรู้ว่าน้องอ่อนอะไรนะครับอันนี้คือข้อแรกนะครับ ข้อที่สอง เสริมจุดแข็งของตัวเองให้มันดียิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าทำไมต้องเสริมจุดแข็ง อ่ายกตัวอย่างเช่นสถานีดึงข้ออย่างเงี้ยนะครับพี่เป็นคนที่แบบเออพอดึงได้ละประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า ครั้งพี่ก็ไปเสริมฝึกให้มันดียิ่งขึ้นนะครับพี่ก็ฝึกให้ดึงให้ได้ยี่สิบครั้งเต็มนะครับแทนที่น้องจะได้คะแนน หกสิบถึงเจ็ดสิบ คะแนนเนี้ยกับน้องได้คะแนนร้อยคะแนนเนี้ย <coughs> อันไหนมันดีกว่ากันได้คะแนนร้อยคะแนนมันก็ต้องดีกว่าใช่ไหมก็คือเสริมจุดแข็งตัวเองนะครับใครที่ อย่างพี่นะพี่ชอบวิ่งไงนะครับพี่ก็ไปเสริม วิ่งยังไงให้มันได้ คะแนนเต็ม หนึ่งพัน เมตรวิ่งไงให้ได้สามนาทีนิดๆหนึ่งกิโลเนี่ยนะครับก็พี่ก็ไปฝึกวิ่งของพี่เสาร์อาทิตย์ เนี่ยข้อสองนะคือการเสริมจุดแข็ง ข้อสามคือการหาเวลา ใช้เวลาเศษเสี้ยวทุกวินาทีที่น้องมีเนี่ย ทำเลยนะครับยกตัวอย่างพี่แบบ ไปเรียนกลับมาช่วงเย็น ดึกแล้วบางทีก็ไปเรียนพิเศษกลับมาบ้าน สองสาม ทุ่ม ไปนู่นนี่นั่นกว่าจะทำ กินข้าวกว่าจะทำการบ้านที่โรงเรียนเสร็จอีกโอ้ยแบบบางคนก็บ่นว่าแบบไม่มีเวลาอะไรเลยแต่พี่อาจจะใช้เศษเสี้ยวเวลาช่วงนั้นอะซิทอัพ นะครับซิทอัพอยู่ที่บ้านแล้วก็เอาขาเกี่ยวกับเสาหรือเกี่ยวกับตรงกับโต๊ะอะไรพี่ก็ซิทอัพของพี่ไปนะครับซิทอัพหรือไม่ก็ฝึกงอตัวเนี่ยทำได้ตลอดนะครับหรือว่าน้องอาจจะเนี่ยดูคลิปพี่ไปด้วยแล้วน้องก็นั่งซิทอัพไปด้วยอย่างเงี้ยเพราะซิทอัพก็เป็นอีกหนึ่งอันนะครับที่ใช้สอบเตรียมทหาร นะหรือไม่ก็บางคนขยันหน่อยแบบว่า ซื้อไอ้ที่บาร์ราวดึงข้อมาติดไว้ที่บ้านที่ประตูนะครับ มันมีขายอยู่ในอินเทอร์เน็ตอะน้องลองไป search ดูนะครับที่ราวดึงข้อที่มันจะติดที่ประตูได้นะบางคนตื่นมาตอนเช้านะครับก็มาดึง นิดหน่อย สองสาม ทีตอนแบบว่ากลับมาตอนเย็นก็มาดึงเนี่ยเขาเรียกว่าใช้ประโยชน์จากทุกเศษเสี้ยวเวลาเลยหรือว่ายกตัวอย่างพี่อะตอน ที่โรงเรียนพักกลางวัน นะครับก่อนไปกินข้าวมันจะมีเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันจะมีแบบเป็นตู้กินน้ำอ่ะแล้วมันจะมีหลังคาที่หน้า ห้องเรียนพี่อ่ะนะสมัยพี่อยู่มสองมสามนะครับมันจะเป็นหลังคา เป็นหลังคาเหล็กแล้วมันก็จะมีคานเหล็กอยู่ตรงตู้กินน้ำอ่ะพี่ก็ไปปีนตรงตู้กินน้ำแล้วพี่ก็ดึงดึงข้อตรงนั้นแหละใช้ไอ้นั่นแหละฝึกดึงข้อทำให้พี่สอบติดเตรียมทหารเนี่ยเพราะว่าไอ้ หลังคาตู้กินน้ำเนี่ยหรือว่าไอ้ที่เป็น อ่าอะไรอะ ที่ชูดบาสอะนะครับ มันก็น้องก็ไปดึงได้นะไอ้ตรงนั้นอะ มันจะมีเหล็กหรือว่าเนี่ยเห็นไหมใช้เวลาแบบ ทุกช่วงวินาทีที่น้องมีค่าในการฝึกฝนตัวเองเนี่ยมันก็สามารถให้เราพัฒนาขึ้นได้ดีกว่าเราไม่ทำอะไรเลย นะครับ ข้อแรกคืออะไรข้อแรกคือเสริมจุดอ่อน นะครับรู้ว่าจุดอ่อนอะไรก็ไปเสริมข้อที่สองคือพัฒนาจุดแข็งของตัวเองข้อที่สามคือว่าใช้เศษเสี้ยวเวลา ทุกวินาทีเนี่ยนะหรือว่าแบบอยู่ดีน้องอาจจะไปดันพื้นก็ได้อะไรเงี้ยแบบเสริมสร้างหัวไหล่เสริมสร้างความแข็งแรงของแขนเนี้ย นะมันก็ ช่วยได้เหมือนกันนะครับส่วนใหญ่ตัวพี่เองเนี่ยนะครับข้อสุดท้ายนะข้อที่สี่ข้อที่สี่คือว่า เราต้องจำลองสถานการณ์จริงอันนี้สำคัญข้อสุดท้ายนะครับ ข้อที่สี่เนี่ยจำลองสถานการณ์จริงว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าเราจะต้องเทสทั้งแปดสถานีเนี่ยต่อเนื่องกัน เราจะไหวไหม น้องๆเกือบจะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ คือแบบ ไม่ไหวอะนะแบบโหตอนเช้าวิ่งร้อยเมตรวิ่งเก็บของดึงข้อแขนล้าแล้วนะครับไปดึงข้อ นะวิ่งพันเมตรอีกขาล้าแล้วพอตอนบ่ายไปเจอว่ายน้ำทั้งแขนล้าขาล้า ได้แค่ยี่สิบห้าเมตรไม่ถึงห้าสิบเมตรจม นะครับตะเกียกตะกายเกาะทุ่น สุดท้ายก็ที่น้องขยันอ่านหนังสือมาเป็นปีสองปีก็เกมโอเวอร์จบเลยนะครับ เนี่ยก็อยากให้ผู้ปกครองนะครับไปช่วยดูแลน้องๆหน่อยนะครับไปช่วยดูแลลูกหน่อยว่าเอ้ยยังอ่อนตรงไหนก็พาไปเสริม นะครับ ก็นั่นแหละข้อสุดท้ายครับจำลองเลยอย่างยกตัวอย่างพี่อ่ะพี่จะแบบ พี่จะลองทำเองเลยช่วงเสาร์อาทิตย์ที่พี่ว่างอ่ะพี่ก็ไปวิ่งรอบสนามฟุตบอลสองรอบครึ่ง มันรอบละสี่ร้อยใช่ไหมก็สองรอบครึ่งก็จะ พันเมตรพอดีนะครับไปวิ่งวิ่งเสร็จปุ๊บพี่มาซิทอัพซิทอัพเสร็จปุ๊บพี่ไปดึงข้อดึงข้อเสร็จปุ๊บแล้วพี่ก็ไปว่ายน้ำเนี่ยพี่จำลองเลยคือแบบ คือ มันหนักก็จริงอะแต่แบบว่าร่างกายเราอะมันจะพัฒนาขึ้นเรื่อยน้องเคยปะล่ะไม่มีใครที่แบบอยู่กับที่หรอก ยกตัวอย่างเช่น เราขยันเราอยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะน้องลองดูก็ได้น้องลองแบบว่า ดึงข้อดูก็ได้ นะ พี่ให้เลยถ้าเกิดว่าอาทิตย์แรกอะน้องดึงได้ สองสาม ครั้งแล้วน้องยังขยันต่อไปอาทิตย์ที่สามอาทิตย์ที่สี่อะน้องจะเพิ่มเป็นสิบครั้ง ลองดูนะครับ มันคนเราอะร่างกายมันพร้อมที่จะพัฒนาไปตามจิตใจของเราอยู่แล้วถ้าเกิดว่าจิตใจเราอยากที่จะพัฒนาร่างกายมันก็จะตามไปแต่ถ้าเกิดว่าจิตใจน้อง ไม่ได้อยากพัฒนาร่างกายมันก็ไม่สามารถที่จะตามไปได้ นะเพราะฉะนั้นสี่ข้อที่พี่ให้เป็นแนวทางไว้ก็ลองเอาไปทำดูนะครับลองเอาไปปรับใช้ดูข้อแรกก็คือว่า เสริมจุดอ่อนของเรารู้ว่าท่าไหนที่เราอ่อนบางคนแบบงอตัวเนี้ยนั่งงอตัว นะครับแล้วมือนั่งนั่งงอตัวให้ได้ยี่สิบเซนนะอันนี้สถานีง่ายๆเลย แบบ เหมือนได้คะแนนมาฟรีๆเลยอะฝึกง่ายมากน้องแค่แบบฝึกทุกวันนะใช้เศษเสี้ยวเวลาฝึกความตัวอ่อนนะครับ นะข้อที่สองก็คือว่าเสริมจุดแข็ง อะไรที่คิดว่าเราทำได้ดีแล้วก็ไปเสริมทำให้มันให้ได้คะแนนเต็มนะครับ เสริมจุดอ่อนพัฒนาจุดแข็ง แล้วก็ข้อที่สามใช้เศษเสี้ยวของเวลานะครับคือทุกเวลาทุกช่วงเวลาที่น้องว่างหรือพอมีเวลาสักนิดหน่อยก็ฝึกก็ได้นะครับฝึกงอตัวก็ได้นะทำ อยู่กับที่ก็ได้เงี้ยนะครับแล้วก็ข้อสุดท้ายข้อที่สี่คือจำลองสถานการณ์จริงนะครับจำลองว่าการสอบจริงๆอ่ะมีกี่สถานีมีสถานีอะไรบ้างนะครับแล้วก็ลองทำดูให้มันครบทั้งแปดสถานีหรือไม่ต้องครบทั้งแปดสถานีก็ได้เอาให้ได้เยอะที่สุดอะนะครับแล้วน้องก็จะ ประสบความสำเร็จในการสอบเข้าเตรียมทหารก็สำหรับวันนี้พี่ก็มีเคล็ดลับมีคำแนะนำดีๆเพียงเท่านี้สำหรับใครที่อยากจะเสริมหรืออยากจะแนะนำหรืออยากจะแสดงความคิดเห็นว่าเฮ้ยพี่โซ่ครับผมเคยลองทำแล้วอย่างงู้นอย่างนี้มันดีอย่างนี้ก็แบบมาแสดงความคิดเห็นได้หรืออยากจะ ให้พี่มาพูดหรือมาสอนเรื่องอะไรก็คอมเมนต์กันได้ที่ใต้คลิปนี้ สวัสดีครับ